สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ส่งผลต่อความหลากหลายของการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เพื่อนๆบอกได้ไหมคะว่า ป่าไม้มีประโยชน์อย่างไร ถูกแล้วค่ะ ป่าไม้มีประโยชน์มากมาย ทั้งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย และป้องกันภัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งอาหาร และสมุนไพรที่เป็นยารักษาโรค เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร นอกจากนี้ ป่าไม้ยังช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สภาวะเรือนกระจก และช่วยให้อากาศชุ่มชื้น ซึ่งเป็นการลดอุณหภูมิ และทำให้สิ่งแวดล้อมเย็นลงอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากได้รู้ถึงประโยชน์ของป่าไม้กันไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าการสูญเสียป่าไม้ส่งผลกระทบอะไรบ้าง และจะมีแนวทางในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างไร ในระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมหาศาล เห็นได้จากพื้นที่ป่าไม้ ซึ่งเคยมีมากถึงประมาณ 2.7 แสนตารางกิโลเมตร หรือประมาณ53%ของพื้นที่ดินประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2504 เหลือเพียงประมาณ 1.3 แสนตารางกิโลเมตร หรือประมาณ26%ในปีพุทธศักราช 2536 ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับป่าบนภูเขาและป่าชายเลน เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าการที่พื้นที่ป่าลดลงอย่างรวดเร็วขนาดนี้เกิดจากสาเหตุใด ถ้ายังไม่รู้ เราไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ
น้องๆครับ การที่พื้นที่ป่าไม้ของเราลดลงอย่างรวดเร็วนั้น มาจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การเพิ่มของประชากรทำให้มีการบุกเบิกป่าเพิ่มขึ้น การให้สัมปทานป่าไม้ที่ขาดการควบคุมอย่างเพียงพอ การตัดถนนเข้าพื้นที่ป่า การเกษตรเชิงอุตสาหกรรม การแพร่ของเทคโนโลยีที่ใช้ทำลายป่าได้อย่างรวดเร็ว และการครอบครองพื้นที่เพื่อเก็งกำไรเป็นต้น
เพื่อนๆ คะ การตัดไม้ทำลายป่านั้นได้ก่อให้เกิดวิกฤตทางธรรมชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แหล่งน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์เริ่มลดน้อยลง ผืนป่าที่เหลืออยู่ไม่สามารถซับน้ำฝนที่ตกหนักได้ เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมฉับพลัน ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่เศรษฐกิจ บ้านเรือน และความปลอดภัยในชีวิตเป็นอันมาก เช่น เหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช และเหตุการณ์พายุเกถล่มจังหวัดชุมพรนอกจากคนจะได้รับผลกระทบจากการตัดไม้ทำลายป่าแล้ว ยังมีพืชและสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวด้วย เห็นได้จากการที่เนื้อสมัน แรด กระซู่ กรูปี ได้สูญพันธุ์ไปแล้วจากประเทศ และยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นควายป่า ละอง ละมั่ง เนื้อทราย กวางผา เลียงผา สมเสร็จ เสือลายเมฆ เสือโคร่ง ช้างป่า รวมทั้งสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สัตว์เลื้อยคลาน แมลง และสัตว์น้ำอีกเป็นจำนวนมาก จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดคงทำให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศกำลังลดน้อยลงซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่และเร่งด่วนที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไขด้วยการหยุดยั้งการสูญเสียระบบนิเวศป่าทุกประเภท การอนุรักษ์สิ่งที่เหลืออยู่และการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมให้กลับคืนสู่สภาพป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพดังเดิม เพราะความหลากหลายเหล่านั้นเป็นพื้นฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน หลังจากที่ได้รู้ถึงผลกระทบจากการสูญเสียป่าไม้และแนวทางการแก้ไขกันแล้วเราลองมาตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะคะคำถามแรกถามว่าเหตุใดสัตว์บางชนิดจึงเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เฉลยก็คือเพราะสัตว์เหล่านั้นขาดแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารนั่นเองค่ะ คำถามต่อมาถามว่าการลดลงของป่าไม้ส่งผลต่อการเกิดวิกฤตทางธรรมชาติอย่างไรบ้างและส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรลองนึกดูดีๆนะคะ การลดลงของป่าไม้ส่งผลต่อการเกิดวิกฤตทางธรรมชาติคือเกิดน้ำท่วมอุทกภัยเกิดภัยแล้งและไฟไหม้ป่าส่วนผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตนั้นมีอยู่4ประการด้วยกันคือ 1. ขาดแหล่งที่อยู่อาศัย 2. สิ่งมีชีวิตล้มตาย 3. เกิดโรคระบาดต่างๆที่มากับน้ำและภัยแล้ง 4. เศรษฐกิจเสียหายเพราะนาข้าวพืชสวนพืชไร่ถูกทำลาย ก่อนจากกันวันนี้เรามาสรุปผลกระทบจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีผลต่อความหลากหลายของการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ สิ่งมีชีวิต ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์แล้วยังได้ใช้ประโยชน์ในแง่ใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคอีกด้วยการนำทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้มาใช้ในปริมาณที่มากเกินไปทำให้สิ่งแวดล้อมขาดความสมดุลส่งผลกระทบต่อการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตและการเกิดภัยพิบัติดังนั้นควรมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกวิธีและในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อช่วยในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพให้คงอยู่ในสิ่งแวดล้อมต่อไป เวลาหมดซะแล้วกำลังสนุกเชียวไว้เรามาเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆทางวิทยาศาสตร์ด้วยกันอีกในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ